สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
พบกับพวกเราทีมงานหงส์หยกแปดริ้วกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองนะครับ ก็ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ดุสิตนะครับ เป็นอีกหนึ่งผู้พ่อเลี้ยงนกหงส์หยกสายพันธุ์ฮอลแลนด์นะครับ ก็เป็นคำถามคลาสสิกนะพี่นะที่ที่พูดคุยกับทุกๆฟาร์มก็คือจุดเริ่มต้นของการเลี้ยงนกหงส์หยกสายพันธุ์ฮอลแลนด์ของพี่มีความเป็นมายังไงบ้างครับพี่
มันว่างครับเลยหามาเลี้ยงไว้ดูเล่นครับ
ครับ ครับแล้วก็ทำไมถึงเลือกเป็น นกหงส์หยกเพราะว่ามันมีนกชนิดอื่นอีกหลากหลาย lovebird cockatiel sun conure ทำไมถึงมาลงที่ไอ้นกหงส์หยกนี้
ผมเคยเลี้ยงนกใหญ่แล้วมันเสียงดังครับ
อ๋อนกอย่างที่พี่เลี้ยงนี่เป็นสายพันธุ์
sun conure ครับ
sun conure ก็คืออาจจะเกิดเขาเรียกว่าความรำคาญจากเสียงที่ดังจนเกินไป
ใช่ครับ
ก็เลยมาสะดุดกับนกหงส์หยกสายพันธุ์ฮอลแลนด์
ใช่ครับ
แล้วที่เริ่มเลี้ยงเนี่ยคือซื้อนกจาก จากนกจากตลาดนกจากฟาร์มหรือนกจากที่ไหน
ซื้อจากฟาร์มอย่างเดียวนะครับ
อ่า ฟาร์มฟาร์มฟาร์มของใครพอบอกได้ไหมที่ซื้อมาที่แรก
ตลาด ของ ของแม่ตายก่อนเลยครับ
ก็คือใกล้เคียงกันเพราะแม่เลี้ยงต่ายเองก็อยู่ที่จังหวัดอ่างทอง
ใช่ครับ ครับ
ถ้าย้อนกลับไปมาสักสองสามปีก็น่าจะเป็นหนึ่งผู้เพาะเลี้ยงที่ค่อนข้างที่มีชื่อเสียง จนถึงปัจจุบันนี้ก็มีชื่อเสียงอยู่
ครับ
ถ้านึกถึงนกโยกสายหวานๆนี่ก็ต้องเป็นแม่เลี้ยงต่าย
ครับ
อ่าก็คือเราก็ได้จุดกำเนิดนกในการเลี้ยงเนี่ยจากแม่เลี้ยงต่ายมา
ครับ
ตอนนั้นที่เริ่มเลยนี่ได้มาได้มากี่คู่กี่ตัว
โหเยอะครับ
คือ
แต่ทำตายหมดเลยครับ
อ๋อคือคือเริ่มมานี่คือเราเราเริ่มเยอะเลยใช่ไหม
ครับ
เริ่มหลายคู่ไหมเป็นสิบยี่สิบตัวไหมถึงไหม
น่าจะถึงครับ
อ่าก็คือตอนนั้นเอามาเลี้ยงแล้วที่ว่ามันตายเนี่ยสาเหตุมันเพราะ
ครับ ผมปล่อยกรงรวมครับ แล้วโดนลมครับ
อ๋อคือเนื่องจากว่าคือ
ตากฝนตากลมครับ
คือเริ่มแรกของการเลี้ยงของเราเราอาจจะยังไม่ค่อยมีประสบการณ์ในการเลี้ยงสักเท่าไหร่
ครับ
ก็คือเอามาเลี้ยงในในกรงรวมแต่ตอนนั้นที่คิดเลี้ยงเนี่ยคืออยากจะเลี้ยงในกรงรวมหรือหรือเดี๋ยวเราค่อยมาแยกเป็นเป็นคู่เป็นกรงเดียว
ครับ ตอนนั้นยังไม่มีความรู้เลยครับ
อ๋อก็คือกะปล่อยรวมเลย
กะจะ ใช่ครับ
อ่าก็เหมือนกับคนยุคก่อนๆที่เขาเลี้ยงโดยส่วนมากเขาก็จะปล่อยกรงรวมแล้วก็มีลูกมะพร้าวหลายๆใบเขาจับคู่กันเองปล่อยกันเองก็คือไม่ประสบความสำเร็จสำหรับพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็พี่ก็ ทำยังไงหลังจากนั้นที่มันตายแล้วมันมันมัน มันมีความรู้สึกอยากจะเลิกหรือว่ามันท้ออะไรไหมหรือหรือยังไง
ไม่ท้อครับก็โทรปรึกษาคนเก่งๆครับ
อ่า ครับ
แบบพี่เอ๋แม่ต่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าแล้วเราได้เราได้ความรู้ยังไงมาบ้างถึงมาเปลี่ยนแปลงวิธีการเลี้ยง
เขาก็ให้ทำโรงเรือนใหม่ครับ
ครับผม
แล้วก็ ทำมาเปลี่ยนมาเรื่อยๆครับ
ครับ ก็เลยมาสู่การเลี้ยงแบบคู่นี่คือมันแตกต่างกับการเลี้ยงกรงรวมในตอนแรกยังไงบ้าง
มันดูแลง่ายกว่าครับ
อ่าครับผมแล้วก็ได้ผลผลิตที่ดีกว่ากว่ากรงรวมด้วย
แล้ว ใช่ ใช่ครับ
อ่า ก็
เพราะเวลาลูกนกออกมามันไม่ป้อนแล้วก็ฝากรังนู้นรังนี้ได้ครับ
อืมก็คือเราสามารถที่จะดูแลสามารถที่จะจัดการได้
ครับ
ถ้าเป็นอ่าในกรงรวมบางทีเราเราไม่ได้ดู
ใช่ครับ
บางทีเป็นลูกมะพร้าวด้วยบางทีนกออกหลายตัวตายกันบ้างอะไรอะไรบ้างบางทีก็เปิดเปิดดูลูกนกลำบาก
ครับ ใช่ครับ
ไม่เหมือนแบบกล่องไม้อ่าเราสามารถจัดการได้ บางทีนกลูกนกออกหลายตัวเราสามารถเอาไปฝากคู่อื่นได้
ใช่ครับ
หรือบางทีไข่หลายใบก็สามารถไปฝากได้เช่นเดียวกัน จากจุดเริ่มต้นแล้วก็ เปลี่ยนแปลงวิธีการเลี้ยงจนถึงปัจจุบันนี้หลายปีไหมพี่กว่าจะถึงวันนี้
น่าจะปีฝ่าสองปีครับ
อ่าแค่ปีกว่าเองก็แสดงว่ายัง
ครับ ยังมือใหม่ครับ
ยังเป็นมือใหม่นะอ่าแต่สำหรับนกที่มีอยู่สีสันที่เห็นอยู่เนี่ยคือไม่ใช่มือใหม่ไม่ใช่ไม่ใช่มือใหม่ อันนี้พูดถึงเทคนิควิธีการ การซื้อนกเข้ามาเลี้ยงหน่อยว่ามีวิธีการเลือกอะไรยังไงบ้างถึงมีพ่อแม่พันธุ์สวยๆแบบนี้
<laughs> สวยๆก็น่าจะได้จาก ฟาร์มใหญ่ๆที่เขาเมตตาครับก็มีพี่แป๊บบังบิ๊ก
อ่า ครับอ่า
แล้วก็แม่ต่ายครับ
ก็คือแบ่งเนี่ยหัวหัวจากจากผู้เพาะเลี้ยงของเมืองไทยเลย
ครับ ใช่ครับ
นะครับที่เอ่ยมาเนี่ยเป็นเป็นเบอร์ต้นๆเลย
ครับ
ก็คือเราก็นำเขาเรียกว่านำนกที่ที่มีคุณภาพจากฟาร์มที่ที่มีชื่อเสียงอ่านำมาต่อยอดนำมาพัฒนา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือในใน ในมุมมองตรงเนี้ยบางคนอาจจะมองว่าเอ้ยราคามันต้องแพง กับความคิดของเราเนี่ยเราเรามองยังไงกับนกที่อาจจะไม่ได้สีสันสวยงามขนาดนี้เป็นนกตลาดกับนกที่มันแตกต่างยังไงเราเรา
ผมทำไม่เป็นนะครับผมบีดไม่เป็นผมก็ซื้อสวยๆเลยครับ
ควรเลือกแบบไหน อืมครับ อ่า
ง่ายดีครับ
ก็คือเราก็ซื้อที่มันมันมีสเปคอยู่แล้วเพื่อที่จะมาง่ายในการต่อยอดด้วยในการพัฒนาด้วยเพราะว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
วิธีการเลือกเทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนอาจจะชอบนกที่เอ่อ
ใช่ครับ
อยากพัฒนาก็ซื้อนกแบบธรรมดาแล้วก็มาพัฒนาต่อยอด
ใช่ครับ
แต่พี่ดูสินี่คือซื้อทางลัดเลย <laughs> นะครับก็ซื้อซื้อนกที่ที่เราชอบแล้วก็เราพึงพอใจในเรื่องของราคาแล้วก็มาต่อยอดมาพัฒนา
ครับ
แล้วก็ได้ข่าวว่าคือคือในช่วงฝน แรกที่มาเนี่ยประสบปัญหาเหมือนกันเป็นยังไงบ้างที่เล่าสักนิดนึง
ร่วงไปสามสิบกว่าตัวครับ
จากจากทั้งหมดมีตอนนั้นมีประมาณประมาณสักเท่าไหร่
เยอะครับก็เต็มหมดเลยครับกรง
ก็คือในกรงรวมนี่ก็คือมีเกือบเต็มแต่ก็ร่วงไป
ใช่ครับ
ร่วงไปเกือบหมดนะพอสมควร
ใช่ครับ
พอจะรู้สาเหตุไหมที่มันร่วงเพราะว่า
มันน่าจะไปเก็บผักที่มียามาครับ
อืมก็คืออันเนี้ยก็เป็นอีกเขาเรียกว่าเป็นอีกข้อควรระวังบางทีก็เป็นผักที่ที่ปลอดสารพิษแต่บางทีก็คือข้างเคียงอาจจะฉีดยา
ใช่ครับ
เพราะว่าทุกวันนี้มันมีสารเคมีที่เขามียาจับใบด้วย ก็คือพวกเกษตรกรก็ก็จะใส่บางทีเขาก็ใส่ยาจับใบค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยแล้ว
ใช่ครับ
พอเวลาฉีดเนี่ยมันมาตามละอองมันมาตามลมบางทีอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้เราหรอกแต่ว่ามันสามารถปลิวมาได้ แล้วพวกเนี้ยพอมันใส่ยาจับใบเนี่ยคือมันก็จะเกาะติดกับพวก พวกพืชผักพวกใบไม้เนี่ยอยู่นานบางทีเราเอามาให้นกเนี่ยบางทีมันก็อาจจะเป็นสาเหตุทำให้ ทำให้นก ป่วยทำให้นกตายได้ เพราะอย่างของที่พี่เป็นเนี่ยคือคล้ายๆของผมเหมือนกันผมก็เคยเคยเก็บ หญ้าขน
ใช่ยาขนเนี่ยครับสำคัญ
มันก็ มันก็เป็นละอองนะที่เขาข้างเคียงเขาเขาฉีดสารเคมีอย่างเงี้ยแล้วเราบางทีเราก็ ไม่ได้เราเองก็ก็ไม่ได้คำนึงถึงว่ามันจะปลิวมาโดนหรือว่าอะไรบางทีเราเก็บมาให้มันก็มีโอกาสเป็นได้เหมือนกัน
<laughs> ครับ
เพราะว่าเราสังเกตดูเนี่ยคือทุกอย่างมันปกติมันนกมันน็อกกระทันหันเนี่ย
น็อกเลยครับ
อ่ามันเป็นมันมันไม่ได้เกิดจากโรคแต่มันเกิดจากบางทีเกิดจากสารเคมีด้วย
เพราะถ้าเป็นโรคมันจะค่อยๆหลามครับอันนี้มันร่วงเลยครับแบบอ่อนเพลียไปเลยครับ
อ่าใช่ อ่าอันนี้มันมันซึมไปหมดเลยนะทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้นกมันก็ปกติทั้งหมด
ใช่ครับ
อันนี้ก็เขาเรียกว่าเป็น ประสบการณ์จากการเลี้ยงนกทั้งทั้งถึงสองครั้งนะครับครั้งแรกก็เนื่องจากอยากที่จะเลี้ยงแต่ก็ขาดประสบการณ์ก็ไม่มีความย่อท้อในการเลี้ยงก็เอาใหม่เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นมาดีเลยนะครับมีนกสวยๆตรงตามที่เราตั้งใจ
ใช่ครับ ครับ
ก็ประสบปัญหาอีกวิธีการทำยังไงนกที่ป่วยเรามีการจัดการยังไงบ้างของพี่
ก็ให้ยาครับ
ครับแล้วเราเราแยกด้วยไหมแยกออก
แยกออกไปไว้บ้านพ่อหมดเลยครับ
อ่าก็คือจากอันนี้เป็นส่วนโรงเรือนสำหรับเพาะตัวไหนที่มันป่วยเราคัดออกแล้วก็แยกเอาไปไว้อีกอีกที่หนึ่ง
ครับ
ก็คือนกป่วยอยู่นกป่วยนกดีก็อยู่นกดี
ใช่ครับ
แล้วก็เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้อ่านก ที่เหลือเนี่ยมันมันติดหรือว่ามันไม่สบายด้วย
ครับ
เพราะว่าเราเราไม่รู้หรอกสาเหตุที่มันป่วยจากอะไรแต่เราก็แยกเอาไว้ก่อน
ใช่ครับ
เพราะว่ามันสามารถที่จะติดต่อกันได้ถ้าอยู่ในโรงเรือนนะอ่า แล้วก็วิธีการเลี้ยงดูแลก็มองดูแลก็ไม่ได้แตกต่าง จากที่อื่นสักเท่าไหร่
ครับ
ส่วน อาหารเสริมในแต่ละวันมีอะไรยังไงบ้างที่แตกต่างจากธัญพืชโดยทั่วไปที่พี่ให้ผมพี่ดูสิ
ผมก็ให้แบบบางครับให้อาหารไก่เนื้อครับ
อืมครับผม
อาหารไข่บ้างครับข้าวโอ๊ตข้าวหลายก็เหมือนที่อื่นนะครับ
อ่า อ่าก็จะมีบางส่วนก็เพิ่มขึ้นมานะก็เป็นพวกอาหารไก่เล็ก
ครับ ครับ
อ่าสำหรับลูกนกสำหรับนกลงรังด้วย แล้วก็ วิธีการขายการจำหน่ายเป็นยังไงบ้าง บางที่
ผมตั้งแต่เลี้ยงมายังไม่เคยขายเลยครับ
อืม
เพิ่งขายไปสองคู่ครับ
ครับผมที่ที่ที่ไม่ได้ขายนี่คือจำนวนมันยังน้อยหรือว่าเราอ๋อ
ใช่ครับมันยังตั้งสายไม่ได้ครับพี่
อ่าตอนนี้ก็เพิ่งจะเริ่มตั้งสายยังมีน้อยอยู่
ใช่ครับ ครับ
แต่ถ้าคลิปนี้ออกไปแล้วถ้าคนเห็นเนี่ยเอ้ยตัวนี้ก็สวยตัวนี้ก็สวยขอแบ่งแบ่งได้ไหม หรือหรืออ่าแบ่งได้เหมือนกันก็ยังพอมีบางส่วนนะ
ได้ครับพี่
สำหรับนกที่มีอยู่ที่พี่ดุสิตทำส่วนมากก็เป็นนกกลุ่มวิงนะที่ผมเห็นแล้วก็มีสายไหนอีกบ้าง
ตอนนี้ผมเก็บตังค์เอาแบ็ควิงครับชอบแบ็ควิงครับ
อ๋อเป็นแบ็กวิงด้วยอ่ะพูดถึงแบ็กวิงตอนนี้มีอยู่ปะกี่คู่
เพิ่งมีสามคู่ครับ
ตัวตัวคู่ไหนเอ่ยคู่คู่นู้นอ่ะคู่นู้นเดี๋ยวให้กล้องซูมให้เลยอันนี้ก็จะเป็น
นี่
เป็นซีรีส์ green ทั้งคู่นะพี่ดุสิต
การนู้นเป็น blue golden face ครับ
อ๋อเป็น blue อ่า อันนี้อันนี้เขาให้ผลผลิตยัง
ยังครับเพิ่งเห็นเข้ารังครับ
อันนี้ยัง อ๋ออันนี้ก็ยังเป็นนกรุ่นอยู่ก็รอลุ้นแล้วกันอีกไม่นานเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง
เห็นคู่นี้
อากาศ กำลังดี
ปี้กัน สามสี่วันแล้วยังยังไม่เห็นไข่
อ๋อแต่ยังไม่ไข่ ก็อันนี้อันนี้ก็เป็นคู่ที่สองอันนี้เป็นซีรีส์ ซีรีส์ green ทั้งคู่
กินธรรมดา
อ่า green ธรรมดาทั้งคู่
ผมว่าจะเริ่มตั้งแต่
basic เลย basic อ่าจากซีรีส์
ต้นๆ basic ไปก่อนครับ
green ก็คือในนก blackwing อ่ะถามว่าซีรีส์ green มัน basic ไหมมันก็ไม่ basic แล้วแหละ
ครับ
นะเพราะว่าถ้าถ้าขึ้นชื่อในในในกลุ่มของ blackwing เนี่ยก็คือจะสีอะไรก็แล้วแต่ผมว่ามันก็มีเสน่ห์ซีรีส์ green ก็มีเสน่ห์ซีรีส์ blue ก็มีเสน่ห์เหมือนกัน
ครับ
อ่าก็ตั้ง
แต่
ตั้งสายไว้สามคู่นะ
ครับ
อ่าเป็นเป็น blackwing แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นมีกลุ่ม wing เป็น rainbow เป็น ที ซี บี เป็น spangle หวานๆ
ใช่ครับ
ก็ได้มาจากหลากหลายฟาร์ม ผมแนะนำให้ได้เลยก็หวานๆก็มีแม่เลี้ยงต่ายสายหวาน
ใช่ครับ
recessive ของที่นี่ก็ต้นสายก็บ้านพี่เอนะ
ใช่ครับ
พี่เอสุพรรณแล้วก็ สแปงหวานๆก็มีจากบ้านของบังบิ๊ก บังบิ๊กราชราชบุรี แล้วก็มีสายของพี่แป๊บด้วย blackwing นี่สายสายจากไหน
พี่แป๊บ พี่แป๊บหมดครับ
อ่าของพี่แป๊บด้วย
rainbow กับ blackwing ครับ
อ่า rainbow ก็สายของพี่แป๊บเหมือนกันพี่แป๊บระยองนะครับแล้วก็ยังมี ผู้เพาะเลี้ยงท่านอื่นๆอีกที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อ
ครับ
อันนี้ก็ ก็ขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของแต่ละคนหรือว่าเพื่อนๆที่สนใจอยากจะเลี้ยงอยู่ใกล้ใครก็ไปติดต่อดูถ้าอยู่
<laughs>
อ่างทองอยู่จังหวัดใกล้เคียงนะนอกจากแม่แม่เลี้ยงต่ายนอกจาก คนอื่นๆที่ผมเอ่ยไปแล้วเนี่ยก็ยังมีพี่ดุสิตอีกหนึ่งคน
ครับ
นะครับก็สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามได้เข้ามานั่งพูดคุยมาขอความรู้ได้นะครับที่นี่ผมการันตีในเรื่องของความสวยและก็สีสันจัดจ้านเพราะว่าต้นสายดีตลอดระยะเวลาในการเลี้ยงหรือคนที่นำนกไปพัฒนาต่อเนี่ยผมการันตีได้ว่าก็จะได้ลูกนกที่สวยงามนะครับเช่นเดียวกับที่พี่ดุสิตได้ทำนะครับวันนี้ก็พูดคุยกันเล็กน้อยนะพี่นะคลิปแรกอาจจะเขินนิดนึงอาจจะคุยน้อยหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าพี่ดุสิตบอกว่าวันนี้เขิน
อืม
คุยอาจจะไม่ค่อยเก่งเดี๋ยวอาจจะมีคลิปสองด้วยนะครับสุดท้ายนี้ก็ พี่ดุสิตเองก็เคยไปร่วมงานประกวดมาด้วย
ครับ
กี่ครั้งพี่น่าจะสองไหม
สองสามสองสามครั้งครับสองครั้ง
อ่าสองสามครั้งครั้งล่าสุดพี่ก็ไปมาที่ฉะเชิงเทราเหมือนกัน
ใช่ครับ
อ่าก็ต้องขอขอบคุณพี่ดุสิตด้วยเดินทางไกลจากจังหวัดอ่างทองไปยังจังหวัดฉะเชิงเทรานะแล้วก็ถ้ามีงานประกวดเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นทางกลุ่มแปดริ้วหรือว่าทางกลุ่มอื่นจัดขึ้นก็เชิญพี่ดุสิตล่วงหน้าเลยละกันถ้ามีโอกาสก็ไปร่วม
ผมไปเที่ยวทุกงานนะครับ
อ่าก็ไปร่วมสนุก
แต่จะมีนกก็ไม่มี
อ่าไปร่วมสนุกกันนะก็เปรียบเสมือนเป็นงานแห่งการ meeting พบปะพูดคุยสำหรับคนเลี้ยงนกหงส์หยกนะบางคนคุยกันทางเฟซ
ครับ
คุยกันทางโซเชียลไม่เคยเห็นหน้าเห็นตากันนะครับก็ไปเจอเจอกันไปเขาเรียกไปแจกรอยยิ้มซึ่งกันและกันนะครับสุดท้ายนี้ก็ให้พี่ดุสิตได้ฝากช่องทางการติดต่อหน่อยนะครับฝากได้ช่องทางไหนได้บ้างพี่
เฟซบุ๊กบุ๊กดุสิตเลยครับ
ครับผมเบอร์โทรครับพี่
ศูนย์เก้าห้าครับศูนย์เจ็ดห้าสองหนึ่งสามเก้าครับ
อ่าครับผมก็ฝากเอาไว้อีกหนึ่งฟาร์มพี่ยังไม่ไม่มีชื่อฟาร์มใช่ไหมใช้ชื่อ ว่าดุสิตเลยหรือมีชื่อฟาร์ม
ใช้ ใช้บ้านบ้านนกน้องปิ๊กบ้านบ้าน
<laughs> ชื่อจากชื่อ
แฟนแฟนตั้งเพราะแฟนไอ้ชื่อชื่อฟาร์มชื่ออะไรนะ
อ่าไม่เป็นไร ชื่อฟาร์มใช้ชื่อว่าพี่ชื่อฟาร์ม ฮะ นก น้องบิ๊กอ่า ปิ๊กอ่าโอเคนะครับก็ฝากชื่อฟาร์มนี้เอาไว้ด้วยนะครับ นกบ้านน้องปิ๊กอ่านะครับหรือว่าฟาร์มของพี่ดุสิตนะครับก็ติดตามความเคลื่อนไหวการอัปเดตการเลี้ยงนกของพี่ดุสิตได้นะครับผ่านไปผ่านมา ละแวกจังหวัดอ่างทองมีหลากหลายฟาร์มนะครับก็สามารถเข้ามาชมนกสวยงามนกหงส์หยกสายพันธุ์ฮอลแลนด์ได้นะครับดูคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เพาะเลี้ยงและก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานหงส์หยกแปดริ้วด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จากลากันไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ครับ